มาถึงข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นกระแสเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบนะครับไปจนถึงครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของ สังคมคนชรานะครับคนสูงวัยที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้นะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าหญิงสูงวัยเนี่ยมีรายได้ ไม่พอเลี้ยงชีพต้องหากินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยการเป็นโสเภณีครับ แต่เป็นโสเภณีวัยดึกจริงๆครับ78 ปีครับ อย่างมาดามปาร์คเองเนี่ยต้องไปยืนอยู่ข้างถนนนะครับ วันละประมาณ 6-7 ชั่วโมงใจกลางเขตจงโรของกรุงโซลนะครับ เพื่อรอลูกค้ามาใช้บริการ
อืมนี่ค่ะซึ่งกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือชายที่สูงอายุเหมือนกัน
ก็สูงวัยด้วยกันนะครับ
นี่
จริงๆไม่อยากจะเรียกว่าโสเภณีนะครับ แต่ว่าเขาในเกาหลีเนี่ยเขามีคำเรียกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่าก็คือบัคคัส
ครับ
หรืออะไรทำนองนี้แหละ ซึ่งมันเป็นชื่อของเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ ที่เป็นที่นิยมของคนเกาหลี
ค่ะ
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วประเทศที่เราคิดว่าเขาเจริญอย่างเกาหลีใต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นชาติมหาชาติอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ในเอเชียนะ
ในเอเชียเนี่ยนะเขาก็มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ส่งผลไปถึงเรื่องของสังคม ก็ต้อง
ค่ะ
ไปดูกันแหละครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยทางเกาหลีใต้เองเขาจะมีวิธีบริหารจัดการอย่างไรนะครับ
ค่ะเพราะถามหลายๆคนแล้วคุณยายก็บอกว่าต้องมาทำเพราะว่าไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนะคะแล้วก็ไม่มีทักษะในการประกอบอาชีพอย่างอื่นติดตัวเลยก็เลยจำเป็นค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าสังคมผู้สูงอายุนั้นก็ส่งผลกระทบอะไรกันบ้าง
ค่ะ
นะ